เหล็กหายากบาร์เลื่อยยนต์ steel เยอรมนีนะครับผมสร้างเป็นมีดนะครับ โยสวบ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  สวบ อีกด้ามหนึ่งนะครับมีหลังล่องนะครับด้ามประกบนะครับสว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 บ สวัสดีครับพบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับวันนี้เสือนำมีดที่สร้างจากเหล็ก นะครับผมบาร์เลยนะครับ steel นะครับของเยอรมันนะครับผม ตรงหลังก็จะมีร่องบาร์นะครับเล่มนี้เป็นมีดลาบยาวอยู่ที่เก้านิ้วห้าหุนนะครับ สันอยู่ที่สี่มิล ความกว้างคือหนึ่งนิ้วเจ็ดหุนนะครับด้ามอยู่ที่เจ็ดนิ้วปลอกเหล็กนะครับ คมสูงเหมาะสำหรับการลาบซอยนะครับผมเล่มนี้เสนอราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งนะครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นด้ามประกบนะครับผมเป็นบาร์เลื่อยยนต์นะครับเหมือนกันนะครับยาวอยู่ที่ แปดนิ้วกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด สันสี่มิลนะครับผม ราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับผมสนใจด้ามนะครับบวกอีกห้าร้อยนะครับผม สนใจโทรหรือแอดไลน์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เหล็กหายากนะครับ ขอบคุณครับ